สวัสดีครับ ผมอุดมศักดิ์พัฒนาพงศ์ครับ ผู้สื่อข่าวกีฬา Matichon วันนี้เราเดินทางมาอยู่ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ เพื่อมาติดตามทำข่าวกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้พามาชมกีฬากันครับ วันนี้เราจะพามาดูอาหารพื้นเมืองครับ ขึ้นชื่อของกรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ สิ่งนั้นเขาเรียกว่าบุ๋นชาครับ เป็นอาหารขึ้นชื่อของกรุงฮานอยครับ เพราะว่าเป็นอาหารที่บารักโอบามา อดีตประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเดินทางมาชิมด้วยตัวเองถึงประเทศเวียดนามครับ ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็มันน่ากินขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนี้ดูครับ
สิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อของประเทศเวียดนามเลยก็คือเรื่องของสตรีทฟู้ดที่เรามักเห็นตามถนนหนทางมีมากมายไม่แพ้กับประเทศไทยเลยทีเดียว แต่วันนี้ที่เราจะพามาลองกันครับคือบุ๋นชาสตรีทฟู้ดที่เรียกได้ว่าเป็นซิกเนเจอร์ของชาวฮานอยเลยก็ว่าได้ บุ๋นชานั้นเป็นอาหารประเภทเส้นอย่างหนึ่งของชาวเวียดนาม เป็นการนำเอาขนมจีนมารับประทานร่วมกับหมูย่าง ที่จะใส่มาในน้ำเหมือนเป็นน้ำซุปที่มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆผสมกับผักต่างๆลงไป ว่าถึงที่มาของบุ๋นชาก่อนเลยครับ เดิมทีนั้นมีมาตั้งแต่สมัยสงครามด้วยความที่หมูย่างทำไม่ยาก อีกทั้งเส้นขนมจีนเองเนี่ยถือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่ง หากินได้ไม่ยากครับ จึงทำให้เป็นอาหารที่หากินได้ทั่วไป หลายคนดูจากภาพครั้งแรกอาจจะคิดว่ามันไม่แตกต่างอะไรจากแหนมเนืองที่เคยรับประทานกันครับ แต่ความต่างของบุ๋นชากับแหนมเนืองเนี่ยน่าจะอยู่ตรงที่แหนมเนืองเนี่ยรับประทานกันเป็นแบบคำๆครับกับหมูพันตะไคร้ส่วนบุ๋นชาเนี่ยคือการนำเอาหมูย่างครับมาใส่ในน้ำอารมณ์เหมือนกินกับขนมจีนบ้านเราครับแค่ว่าน้ำยามันไม่ได้เป็นกะทิแค่นั้นเอง นอกจากนี้ตัวบุ๋นชาครับยังเป็นอาหารที่มีเฉพาะในกรุงฮานอยประเทศเวียดนามเท่านั้น เพราะเมื่อตัวบุ๋นชานั้นออกไปยังเมืองอื่นเนี่ยจะมีการดัดแปลงสูตรต่างๆทำให้สูตรมันเปลี่ยนไป ฉะนั้นถ้าอยากกินแบบต้นตำรับครับต้องมาที่กรุงฮานอยเท่านั้น จริงๆแล้วบุ๋นชานั้นมีชื่อเสียงครับตั้งแต่ก่อนที่บารักโอบามาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยจะเดินทางมายังประเทศเวียดนามแล้วได้ลองชิม ต้องบอกว่าเป็นอาหารที่ใครมากรุงฮานอยแล้วไม่ได้รับประทานเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงประเทศเวียดนามอย่างแน่นอนครับ
แล้วครับที่เราสั่งกันไปเมื่อกี้ครับผมบุญชา2ที่อ่ะตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันรสชาติเป็นยังไง แล้วก็วิธีกินเนี่ยกินกันแบบไหน รสชาติเนี่ยครับก็มันจะมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆคือมีความเปรี้ยวของพริก แล้วก็อันนั้นจะเป็นน้ำส้มสายชู แล้วก็ความหวานเนี่ยมันน่าจะมาจากตัวหมูย่าง คืออยากให้ดูเลยว่าหมูย่างเนี่ยตีก็คล้ายๆกับหมูย่างที่เมืองไทย เอาหมูย่างมาทำใส่น้ำแกง แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอามากินกับอันนี้ ภาษาเวียดนามเนี่ยเขาเรียกว่าบุ๋นก็คือเส้นขนมจีนนั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าเขากินแล้วจะเป็นยังไง นี่เลยครับ ก็มันจะคล้ายๆกับ เหมือนเฝอ เนี่ยพอเอาขนมจีนใส่ไปปุ๊บก็จะกลายเป็นคล้ายๆกับเฝอหรือก๋วยเตี๋ยวเวียดนามที่เรารู้จักกันดีครับทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันว่าเป็นยังไง เหมือนเรากินขนมจีนนะครับ แต่ว่า จากปกติที่บ้านเราเป็นขนมจีนน้ำยาอะไรเงี้ยแต่คราวนี้มันเปลี่ยนน้ำรูปแบบใหม่ คล้ายๆกับเป็นก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าอย่างที่บอกว่าน้ำมันจะมีรสชาติความเปรี้ยว แล้วก็ความหวานของหมูอยู่ในด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นรสชาติที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นในเมืองไทยครับ แต่ว่า คนที่เวียดนามเนี่ยชอบเมนูนี้กันมากครับ